สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์และรายการกินดีมีสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับวันที่อากาศดีๆอย่างนี้เหมือนเช่นเคยค่ะแม้เมื่อกี้ขับรถมานะคะ ฟังเพลงหนึ่งติดหูมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมเคยฟังไหมคะ เพลงต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี แต่กินส้มตำแล้วจะอ้วนไหมล่ะคะเนี่ยเพราะว่าเวลาที่ใครๆลดความอ้วนเนี่ยนะคะ ก็จะกินส้มตำเป็นหลัก วันนี้พิมพ์จะไขข้อข้องใจให้ทราบกันค่ะว่าส้มตำเนี่ยมันทำให้สาวๆอ้วนหรือผอม ต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
ตอนลดความอ้วนด้วยส้มตำป๊อกป๊อกวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้หญิงมาหัดลดความอ้วนด้วยการทานส้มตำนอกจากส้มตำนะครับจะเป็นอาหารหลักของบรรดาคุณผู้หญิง ส้มตำยังมีคุณประโยชน์มากมายอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนอกจากจะช่วยคุณลดความอ้วนได้แล้วยังช่วยขจัดสารพิษต่างๆที่ตกค้างในร่างกายของคนเราได้อีกด้วยรู้อย่างนี้แล้วเราต้องรีบกลับไปกินส้มตำกันเลยดีกว่า <laughs> แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องนึกถึงความสะอาด มาเป็นอันดับแรกด้วยนะครับคุณผู้ชม ทานส้มตำที่ไม่สะอาดผลอาจตรงข้ามก็ได้นะครับเช่นคุณจะต้องท้องเสียท้องร่วงหรือว่าจะต้องนั่งอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลยล่ะแค่พูดถึงส้มตำ คุณผู้ชมครับน้ำลายก็เริ่มไหลซะแล้วแค่ได้เห็นรูปน้ำย่อยก็เริ่มทำงานรู้สึกเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีทันใดหลายคนคิดว่ากินส้มตำแล้วลดน้ำหนักได้กินส้มตำอย่างเดียวเลยไม่ต้องกินข้าวไม่กินอย่างอื่นเลยถามว่าได้ผลไหมคุณผู้ชมครับก็ลองถามแม่ค้าส้มตำดูก็แล้วกันนะครับว่าส่วนใหญ่แม่ค้าร้านส้มตำที่ตำอร่อยนั้นแม่ค้าก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทั้งนั้นล่ะส่วนผสมในส้มตำส่วนใหญ่เป็นผักก็จริงอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ยังมีน้ำตาลปี๊บน้ำปลา ที่ทำให้เราบวมน้ำได้ง่าย ที่สำคัญส้มตำก็ต้องเผ็ดซีดซาดถ้าไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บหลังจากกินส้มตำก็ต้องมีของหวานๆหรือน้ำหวานๆช่วยดับความเผ็ดข้าวเหนียวที่ต้องกินคู่กับส้มตำก็ตัวอ้วนไม่แพ้ใครเชียวล่ะครับแถมยังมีคอหมูย่างหมูน้ำตกติดมันหลายๆคนก็แกล้งทำเป็นมองข้ามมันไปซะแม้แต่ตำซั่วที่มีขนมจีนมากตำแตงตำต่างๆนานาก็เช่นเดียวกันครับคุณสาวๆจะกินแต่ส้มตำเพื่อลดน้ำหนักก็เหมือนกับที่จะกินแต่สลัดแต่ก็ลืมไปว่าในน้ำสลัดนั้นก็เป็นตัวการสำคัญไม่ใช่ว่าไม่ให้คุณสาวๆงดทานส้มตำเลยหรือว่าห้ามทานสลัดเลยนะครับเพียงแต่คุณต้องเลือกทานให้ถูกสลัดใส่โยเกิร์ตก็ได้บีบมะนาวทำเป็นยำก็ได้อย่าใส่แฮมหรือเบคอนใส่ไข่ขาวแทนก็จะดีกว่าส้มตำแบบไม่มีเครื่องเคียงก็จะดีเหมือนกันไม่ต้องเผ็ดมากไม่ต้องสั่งน้ำอัดลมมาดับเผ็ดเพราะกินดีมีสุขเคยเตือนคุณสาวๆแล้วว่าอาหารรสเผ็ดนี่แหละครับ อาจจะทำให้ต้นขาของคุณเนี่ยใหญ่ได้เพราะว่ารสเผ็ดจะไปกลบรสเค็มรสเปรี้ยวรสหวานซึ่งแน่นอนแหละครับรสชาติเหล่านี้จะเป็นตัวการสำคัญทำให้ต้นขาของคุณนั้นใหญ่โตขึ้นอย่างน่าเกลียดเลย ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าส้มตำถือเป็นอาหารจานหลักและมีส่วนประกอบที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลายแก่ร่างกาย เนื่องจากเป็นอาหารไขมันต่ำและไม่มีคอเลสเตอรอลเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมไขมันในเลือดซึ่งดีกว่าการบริโภคอาหารแบบตะวันตกเช่นฟาสต์ฟู้ดที่มีแป้งไขมันน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลักทำให้ร่างกายได้รับปริมาณที่มากเกินความต้องการส่งผลทำให้เกิดโรคอ้วนเบาหวานและไขมันในหลอดเลือดตามมาต่างกับผักผลไม้ที่เป็นส่วนประกอบในส้มตำที่มีเส้นใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำซึ่งจะเพิ่มปริมาณใยอาหารภายในกระเพาะได้ง่ายขณะเดียวกันก็จะช่วยขับถ่ายของเสียรวมทั้งสารพิษต่างๆซึ่งอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ใยอาหารชนิดนี้จึงให้ผลเหมือนกับยาระบายธรรมชาติช่วยป้องกันท้องผูกและริดสีดวงทวารหนักอีกด้วย
นั่นแน่ถูกต้องแล้วค่ะว่าส้มตำเนี่ยทานแล้วก็จะช่วยในการลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ส้มตำมีประโยชน์แล้วก็ช่วยทำให้หุ่นสวยอีกด้วยแหมตอนเย็นนี่จะทานอะไรดีนะส้มตำปูส้มตำไทยแบบปูปลาร้าโอ้โหหุ่นดีแน่นอนแต่ระวังกลิ่นปากนะคะเพราะมันเหม็นมากส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ที่ช่อง NitiponChannel จานดำ PSI 79 ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
Stop, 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 stop in my mind.